ตำราแล้วเก่ง ถ้าอ่านตำราแล้วเก่งอ่ะครูไม่มีครูเอ๋วันนี้หรอก
ใช
คุณรู้ไหมว่าครูเรียนแค่หนึ่งวัน
่
ครูทำตำราสิบสี่วันมาสอนพวกคุณ เดือนนี้ครบหนึ่งปีแค่นั้นเองนะ ที่ครูเปิดสอนมาทำไมครูถึงรู้มากมายขนาดนี้ เหมือนโอ้โหเหมือนดูมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปี แม้กระทั่งหมอดูยี่สิบปีสามสิบปีต้องมาเรียนกับครูเพราะอะไร เพราะพวกนั้นจะท่องจำแต่เขาไม่สามารถเชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้เลย เขาไม่สามารถต่อท่อตรงกับอดีตชาติของเขาได้เลย แต่ครูสามารถต่อท่อตรงมาเลย
ใช่
ดูปุ๊บเข้าใจเลยว่าเส้นนี้ต้องคลายแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องจริงค่ะ คำว่าต่อท่อตรงเนี่ยสัมผัสได้จริง
เออ บอกดิเนี่ยมีคนมีคนอยากรู้ต่อท่อตรงต้องทำไงบอกอีกนิดนึง
ต่อ คืออย่างงี้นะคะ คำว่าต่อท่อตรงเนี่ย คือหมายถึงว่าเวลาจิตหนึ่งอะค่ะทุกคน มันไปสัมผัสได้กับจิตราก รากเดิมของเราอะ
เออ เออ
มันจะมีวินาทีหนึ่งความนิ่งมันจะเกิดขึ้น
เออ
พอนิ่งเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ มันจะมีจิตลูกดวงอะ นี่แหละเขาจะบอกผ่านเรามาอย่างพี่ด้าอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย ทำไมเดียพูดดีจังวะ
เออ กูไม่ได้พูดเอง
เออใช่ เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันพูดดูแบบ
เออ
สโลสโล
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อย่างพี่คนคนเนี้ยค่ะ มองเข้ามารู้สึกว่า